Pasathai Chaihaikoom ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่า เพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมคำว่าติ คำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับการติการตำหนิเนี่ยมีหลายมิติที่น่าคิดนะครับก็คือมิติของความหนักเบาคือติแรงหรือแค่ติแบบเบาๆมีมิติของเวลาติที่ดีต้องติให้ทันควันคือให้ผู้ที่รับการตำหนินั้นสามารถรับข้อมูลกลับไปปรับปรุงได้มิติที่3นะครับมิติของสาระการติอย่างมีสาระนี่ผมว่ามันเป็นพลังบวกนะครับเป็นการช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่อเนื่องไปคือไม่เพียงแต่แก้จุดที่ผิดพลาดไปแต่ยังมีทางออกมีทางสร้างเสริมต่อไปได้ และท้ายที่สุดผมว่าติเนี่ยมีมิติของเจตนาครับติด้วยความหวังดี ติเพื่อก่อผมให้ความสำคัญมากนะครับกับเรื่องของการติผมคิดว่าถ้าใช้ในทางที่ถูกเนี่ยเท่ากับเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเมื่อเขาได้รับคำติแล้วเนี่ยเขาสามารถนำกลับไปแก้ไขไม่ใช่การติแบบลอยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผมเห็นว่าเสียเวลาสังคมมากเลยก็คือการติติงไปก่อนหน้าคือสมมุติว่ามีผู้ที่ตั้งใจปรารถนาจะทำอะไรดีเสร็จแล้วเราก็ไปทักไว้ก่อนไปติไว้ก่อนว่าโอ๊ยอย่างนี้ไม่มีทางสำเร็จหรอกผมว่าติแบบนี้แบบจิ้งจกทักผมว่าเป็นการเสียเวลาสังคมครับ อย่าลืมว่า ติก็ต้องมากับชม คือไม่เพียงแต่ติอย่างเดียวก็ต้องชมด้วยเป็นการชี้ทั้งสิ่งที่ปรับปรุงได้ควรปรับปรุงและสิ่งที่ดีแล้วควรจะทำให้เจริญต่อไปผมว่าสังคมที่ดีนะครับคือสังคมที่รู้จักจะติ ติติงตักเตือนตนเองจะเป็นสังคมที่ก้าวหน้าจะเป็นสังคมที่มีสติ เรามาช่วยกันดีไหมครับเรามาทำตนเป็นนักตินักชม อย่างสร้างสรรค์ คุณผู้ชมครับภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อนลึกซึ้งรุ่มรวยภาษาไทยใช้คุ้มเรามาช่วยกันครับคำว่าติใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ